ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ 12 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ครับ มื้อนี้ผมก็ได้มายามพี่น้องทางกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาไทย ไปยี่สีว่าอยากขายงัวอยากขายงัวว่าซั่นว่า โทรหาว่าเอามาถ่ายคลิปให้แหน่ว่าอยากขาย ครับ นี่มาผมติดถ่ายให้ครับเนี่ย แม่ลูกครับถือๆครับ พ่อไปเลี้ยงกินหญ้าอยู่ แม่เขาบี้ครับให้ลูกดีนี่ลูกสาวครับลูกสาว5-6 เดือนเบิ่งลูกสาวครับงามครับ ลูกสาวใหญ่แล้วครับเบิ่งแต่ลูกสาวก็ได้หมื่นแล้วหมื่นกว่าบาทแล้วครับ แม่สูงประมาณ132 33ไปหา35พุ่นล่ะครับความสูง รับประกันตำหนิ ขาทกขาถอนรับประกัน สากลล่ะครับเดือนหนึ่งครับ เบิ่งครับกินหญ้าดีพอเลี้ยงอยู่หรอกลูกตัวที่3ครับ ถือว่ากับบ่แก่หรอกครับหัวเฮานี่ เลี้ยงได้เป็น10ตัวพุ่นล่ะครับ กินหญ้าดีง่วงที่เลี้ยงลูกดีง่ายครับ ครับ มันแม่นครับ หญ้าครับ การนำแบบนี้ครับผู้เฒ่า เป็นผู้เฒ่า ครับผม เบิ่งคักๆครับ เปิดราคาไว้ แม่ลูกลูกใหญ่แล้วลูกตัวแม่เลยครับ 21,500ครับพร้อมส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ลูกสาวว่ามันแขนตันดีดี ครับ มีคนมาถามแยกตัวลูกอยู่ บ่แยกมันไปนำกันครับมันบ่แล้วครับ ครับ ส่งให้เลยครับโทรมาด่วนๆส่งให้ ฟรี ทั่วอีสานครับ เมื่อวานก็ไปส่งสุวรรณภูมิครับ เมื่อวานก็เลยโทรมาหลายเด้เมื่อวานนะครับผู้โทรมาทีหลังก็บ่ได้บ่ทันครับ คือผู้ใดโทรก่อนให้ก่อนครับแค่นั้นแหละครับ ครับ เอาชัดๆเจนๆผลลูกสาวงามครับ ยศ อยากเตือนกล้องอย่างน้อย ส่วนมีเดินหม่องเลี้ยงครับเป็น ที่ให้ที่สวน ว่าแม่นหน่อยไรเด้ 10 ไร่20 ไร่กว้างขวางดี ครับ ตื่นกล้อง ครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งครับ 21,500 ครับ พร้อมส่งฟรีทั่วอีสานครับ ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ โทรมาเดี๋ยวผมส่งให้เลยครับรับประกันครับ เพราะว่าลูกสาวมันใหญ่แล้วไหมครับนั่นแหละ อยากตื่นกล้องจักหน่อยครับลูกสาว ตื่นครับนั่นแหละ ตื่นอยากตื่นกล้องครับ ครับ สิถ่ายบ่โดนหรอกครับเพราะว่ามันตื่นกล้องแล้วลูกสาวมันตื่น ครับ โอ้แวะ ครับ นั่นแหละไอ้งัวสองตัวครับ ตัวละ10,000 กว่าบาทนะ หาเลี้ยงอยู่หรอกครับ ยอด ของขาแม่ล้มแล้วครับ พอสิผูกเสียกใส่กันเอาแต่มันสิไป ครับมันสิแล่น ครับผม ยอด ตื่น เอา ส่ำนี้แหละครับจบคลิปไปส่ำนี้ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับสวัสดีครับ